เรียบร้อย เมื่อพินัยกรรมนี้เสร็จแล้วจะไม่มีใครสามารถแย่งเอาบริษัทปัวไปได้ นี่นายจะยกทรัพย์สินทุกอย่างให้กับสุเอ๋อคนเดียวเลยงั้นเหรอ พูดอะไรของนายอยู่นะ ถ้าฉันไม่ยกให้เมีย แล้วฉันจะยกให้นายหรือไงฮะ อุ้ยซาบซึ้งแทนเมียนายซะจริง ฉันไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินของนายหรอกนะ แต่แค่ นายไม่กลัวเมียนายหอบสมบัติแล้วหนีไปแต่งงานใหม่หรือไง พวก โอ้ย สภาพอย่างนี้ยังมีแรงตีฉันอีกเหรอเนี่ย ฉันก็แค่ติดพิษไม่ได้เป็นอัมพาตสักหน่อย อีกอย่างนะ ฉันเชื่อว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น ต่อให้เธอทำแบบนั้นจริง ก็ไม่เป็นไร ก็แค่เธอมีความสุขก็พอแล้วล่ะ โอ้โห คุณเพื่อน โคตรพ่อพระเลยอะ ไปให้พ้น <laughs> สรุปได้เอาสิ่งนั้นมามะ เอามาแล้วแหละฉันจะขัดคำสั่งของคุณชายปัวได้ยังไงแล้ว อ่ะนี่ ฉันเก็บไว้ให้ตั้งแต่งานศพวันนั้นแล้วล่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าสักวันนายจะจำเรื่องทั้งหมดได้ ขอบใจมาก ซูเอ๋อ ไม่ว่าหลังจากนี้ผมจะหายดีหรือไม่ก็ตาม แต่ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่า ชีวิตที่ผมได้มีคุณนะ มันก็เกินคุ้มแล้วล่ะ หม่ามี้ครับ ทางด้านหน้านะมีจุดบอดสำหรับการหลบซ่อนนะครับ อีกสักแป๊บจะมีแม่บ้านผลักรถเข็นทำความสะอาดผ่านมาทางนั้น หม่ามี้ต้องอาศัยรถเข็นนั้นในการหลบกล้องวงจรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังนะครับ 3 2 1 ตอนนี้นะครับหม่ามี้ มีข้ามมาแล้ว แล้วต้องไปทางไหนต่อ ข่าวร้ายครับหม่ามี้ เส้นทางต่อจากนี้ มีอุปกรณ์ปิดกั้นการสื่อสาร ผมคงไม่สามารถบอกมีได้แล้วว่ามีควรเดินทางไปทางไหน ลูกสามารถบอกพิกัดที่มีการคุ้มกันได้หรือเปล่า ได้ครับ การคุ้มกันส่วนใหญ่จะอยู่ในทิศตะวันตกโดยประมาณ 150 ตารางเมตรครับ ผมไม่ทราบตำแหน่งที่แน่นอนของคุณนาซูนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าคุณนาซูจะต้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน ต้องใช่แน่นอน ไม่อย่างนั้นสือจืออานคงไม่เอาเงินมาลงทุนติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอะไรแบบนี้หรอก พวกลูกรอรับมีตรงที่เดิมนะ ส่วนที่เหลือมีจัดการเอง นี่น่าจะเป็นห้องสุดท้ายที่มีคนเฝ้าคุ้มกัน สู้หวานหวานน่าจะอยู่ในนั้น เอ้ย ก็คงยังไม่ยอมกินอยู่ดี ถ้าเธอไม่ยอมกินก็ช่างช่างไปสิคะ เรารับใช้คุณชายฉือนะ ไม่ทำไมต้องมาสนใจความเป็นความตายของเธอด้วยล่ะคะ เธอจะไปรู้อะไร ถึงแม้คุณชายฉือไม่ได้สนใจเธอคนนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการให้เธออดตายสักหน่อย อีกอย่างนะ ถ้าเธอเกิดเป็นอะไรไปเพราะพวกเราแล้วก็ เธอคิดว่าคุณชายฉือจะยอมให้อภัยเรางั้นเหรอ พี่ๆที่เคยทำผิดก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครมีชีวิตรอดแม้แต่คนเดียวเลยนะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บค่ะค่อยเข้าไปส่งให้เธออีกรอบก็ได้ค่ะ ลองดูแล้วกัน ตายจริง เมื่อกี้หนูลืมหยิบเสื้อผ้ามาให้คุณหนูซูแฮะ พี่คะช่วยจัดจานให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับมาช่วยนะ คุณหนูซูคะ คุณหนูนอนหรือยังคะ พอดีว่าเมื่อกี้หนูลืมหยิบเอาเสื้อผ้ามาให้คุณหนูนะคะ ตอนนี้คุณหนูสะดวกเปิดประตูให้สักครู่ไหมคะ เธอคงรู้ใช่ไหมว่าควรทำยังไง ฉัน จะนอนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเอามาให้แล้วกัน แต่ว่าพรุ่งนี้หนูยังมีงานอื่นต้องทำอีกนะคะ ให้หนูเข้าไปแป๊บนึงได้ไหมคะ หนูสัญญาว่าจะไม่รบกวนการพักผ่อน พอได้แล้ว ก็บอกก็ไม่ต้องไง เก็บพวกเธอเดินไปเดินมาหน้าห้องฉันมันก็รบกวนมากพอแล้ว คืนนี้ฉันไม่อยากเจอหน้าใครทั้งนั้น ใส่หัวไปซะ อ๋อค่ะค่ะ ทำไมวันนี้คุณหนูซูดุน่ากลัวจัง ปกติฉันไม่เคยอารมณ์เสียใส่พวกเขาเลย ฉันตะโกนเสียงดังขนาดนั้น คืนนี้พวกเขาคงไม่กล้ามารบกวนฉันแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น รบกวนช่วยเอาตัวนี้ออกไปก่อนได้ไหม <laughs> ขอโทษทีนะ เห็นเธอแล้วเหมือนฉันกำลังส่องกระจกอยู่เลยแฮะ แต่ฉันไม่เคยทำสีหน้าแบบนั้นมาก่อนเลยอะ อ๋อ ฉันก็เหมือนกัน เอ๊ะ ต้องขอโทษสำหรับเรื่องของคุณเป๋อชิงหางด้วยนะคะ ฉันเป็นคนวางยาพิษเขาเอง แต่ใจจริงฉันไม่เคยคิดต้องการทำร้ายเขาเลยนะคะ ไม่เป็นไรเรื่องนั้นฉันไม่โทษเธอหรอกนะ ทำไมล่ะคะ เพราะฉันรู้ว่าเธอโดนบังคับให้ทำนะ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ฉันกล้าเข้ามาที่นี่ด้วยตัวคนเดียวด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาละเอาละถึงแม้ก่อนหน้านี้เราจะเคยเจอกันมาก่อน แต่ว่าเรามาทำความรู้จักกันใหม่กันก่อนเถอะนะ ฉันชื่อเซียวซูเอ๋อนะ ฉันชื่อสุวรรณหวานค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ที่คุณมาหาฉันก็เพราะอยากได้ยาแก้พิษให้คุณผัวชิงอังใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะ ยินดีที่จะให้ฉันหรือเปล่า ฉันยินดีค่ะ แต่ว่าฉันไม่สามารถเอามันออกมาให้คุณได้ ทำไมล่ะ เพราะยาแก้พิษน่ะอยู่บนตัวฉันนะคะ มีเพียงแต่ฉันเข้าใกล้คุณผัวยาแก้พิษก็จะเห็นผลนะคะ ในเมื่อมันเป็นแบบนั้น ถ้าฉันบอกว่าฉันสามารถพาเธอออกไปจากที่นี่ได้ล่ะ เธอยินดีจะออกไปกับฉันไหม ฉัน วีโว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  มีผู้บุกรุกเตรียมตัวให้พร้อม อยู่นั่นครับ จับเธอไว้ ฟึบ เธอออกไปข้างนอกแล้วครับรีบตามเร็วเข้า เสียงดังหนวกหูอะไรกัน กลางวันก็วุ่นวายมากพอแล้วกลางคืนยังโวยวายเสียงดังอีก นี่กะจะไม่ให้ฉันนอนพักเลยใช่ไหม ขอโทษที่รบกวนด้วยครับคุณหนูซูแต่นี่เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับขอความกรุณาคุณหนูเห็นใจเราด้วยเถอะนะครับ เห็นใจงั้นเหรอ ถ้าเกิดคนนั้นเป็นแค่เหยื่อล่อให้พวกนายทุกคนวิ่งออกไปตาม และถ้าต่อมามีคนเข้ามาจับตัวฉันไปเป็นตัวประกันล่ะ พวกนายจะรับผิดชอบไหวงั้นเหรอ คือว่า พวกนายมาที่นี่ก็เพื่อเฝ้าดูแลฉัน อย่าลืมหน้าที่ของตัวเองซะละ ถ้าเกิดฉันได้ยินเสียงโหวกเหวกเสียงดังอีกแล้วก็ คืนนี้คุณชายกับพวกนายก็อย่าหวังว่าจะได้นอนเหมือนกัน ครับ นี่ต้องไล่ตามไปแล้ว ไปประจำที่ของตัวเองซะ ไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ให้กับคุณชายด้วยนะ ครับ คุณชายครับคนของเรารายงานมาว่ามีผู้บุกรุกเข้าไปที่วิลล่าคุณหนูซูอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้บุกรุกเข้าไปถึงห้องคุณหนูซูครับเห็นรายงานว่าบุกรุกแค่โซนสวนสนามเท่านั้น นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับ ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นคุณหนูเซียวนะครับ ในที่สุดสัวก็ทนไม่ไหวแล้วสินะ เพิ่มกำลังป้องกันให้มากยิ่งขึ้น จะทำให้สูเอ๋อรู้ว่า ยาแก้พิษทั้งหมดอยู่ในมือของฉัน หากเธอต้องการช่วยปัวจิงอ่างนั้น <laughs> เธอก็ต้องมาอ้อนวอนฉันเท่านั้น ก็จับตาดูให้เข้มงวดขึ้น ถ้ามีเบาะแสอะไรให้รีบแจ้งฉันทันที ครับคุณชาย